คุณหมอคะ ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมามีอาการปวดท้องข้างซ้าย ถ่ายอุจจาระ สี่ถึงห้า ครั้งต่อวัน อุจจาระเหลวบ้าง อุจจาระแข็ง ท้องผูก มีเมือก ไม่รู้ว่าเป็นโรคลำไส้อักเสบหรือเปล่า ใช่ นี่เป็นอาการทั่วไปของอาการลำไส้ใหญ่บวม นอกจากนี้บางครั้งคุณมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และกรดไหลย้อนด้วยใช่หรือไม่ เมื่อลำไส้ใหญ่อักเสบจะได้รับความเสียหาย เนื่องจากการโจมตีระยะยาว จากแบคทีเรียที่เป็นอันตราย พร้อมกับความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ การหดตัวของลำไส้จะถูกรบกวน เมื่อลำไส้ใหญ่หดตัวอย่างรวดเร็ว น้ำจะไม่สามารถดูดซึมได้ และสารอาหารจะทำให้อุจจาระเหลวและไม่มีรูปร่าง บางครั้งอุจจาระดิบทำให้เกิดกลิ่นคาวอันไม่พึงประสงค์ เมื่อลำไส้ใหญ่หดตัวช้า อุจจาระจะค้างในลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิดอาการท้องผูก บางครั้งอาจเป็นปรากฏอุจจาระสีดำขนาดเล็ก เช่นอุจจาระแพะ ประการที่สองคือสภาพของเมือกในอุจจาระที่จุดโฟกัสอักเสบ ต่อมเมือกจะถูกกระตุ้น และทำงานอย่างแข็งขันมากขึ้น เพื่อรักษาบาดแผลในลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิดเมือกในอุจจาระ คนไข้ของฉันหลายคนมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และแม้กระทั่งกรดไหลย้อน เนื่องจากลำไส้ไม่สามารถย่อยอาหารได้ ดังนั้นจึงรู้สึกไม่สบายบริเวณช่องท้องอยู่เสมอ ด้วยอาการของคุณ ฉันขอแนะนำให้คุณใช้สปอร์โปรไบโอติกรุ่นที่ ห้า ของ Spo Royal ช่วยเติมเต็มแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ และปรับสมดุลแบคทีเรียที่มีประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว
เพียง หนึ่ง หลอดต่อวันช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด และถ่ายอุจจาระบ่อยได้ Spo Royal สปอร์โปรไบโอติกของอังกฤษ คิดค้นโดยศาสตราจารย์ไซมอน คัสติ้ง และนักจุชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด มีส่วนผสมน้ำกลั่นและสปอร์โปรไบโอติก สปอร์โปรไบโอติกน้อยกว่า สามพัน ล้านสปอร์ หนึ่ง หลอดขนาด ห้า มิล สิ่งที่พิเศษ Spo Royal มีแบคทีเรียที่มีประโยชน์ สามารถอยู่รอดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีกลไกเกาะติดเพื่อทำลายแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ เพียงวันละ สามถึงสี่ หลอดก็สามารถช่วยอาการลำไส้ใหญ่บวมได้อย่างสมบูรณ์ สินค้าราคาถูกปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ กรุณาฝากเบอร์ไว้เพื่อรับสิ่งจูงใจและคำปรึกษาฟรี